วันนี้เป็นวันเพ็ญเดือน12ว่าน้ำรู้สึกว่าปีนี้ผิดปกตินะลูกนะ เกือบเต็มสระ ทุกปี น้ำนิดหนึ่งพอได้ลอยกระทง ก็เลยว่าปีนี้คงไม่มีน้ำพอคิดว่า ไม่มีน้ำก็เลยให้ลูกลอยกระทงตามที่ได้ รับปากกับพวกจิตเทพวิญญาณพวกเทพชั้นจาตุมไว้ตั้งแต่มาอยู่ปีแรกนะ ที่เขาขอ กลัวว่ามันจะไม่มีน้ำก็เลยให้ลูกลอย กระทง เนี่ยใครจะ ทำก็ทำด้วยลูกนะน้ำเกือบล้นสระเลยนะ เป็นประวัติศาสตร์นี่นั่น แล้วก็เป็นปีแรก ที่หัวหน้าโจรผิดพลาด เป็นปีแรก ปีที่แล้วก็บอกกันไม่กี่คนในกลุ่มของ ใกล้ๆประมาณตั้ง เนี่ยกลุ่มบ้านไม่กี่หลังคา ปล้นบุญปีที่แล้วก็ปล้นได้ แต่ 2-3 ปีให้หลังมาจากกรุงเทพมาปล้น นี่ไงปล้นบุญนี้เขาปล้นแบบถูกต้อง พอเขามานี่เขาไม่ได้บอกนะไม่ได้แจ้งก็คือปล้นเลย เขาวางของเสร็จเขาไปนิมนต์ขึ้นมาว่าผมมาทำบุญแค่นั้นนะ พอ เรากับลูกที่เป็นลูกพระมานั่งครบ4 รูปเขาก็ กล่าวคำถวายกฐิน นั่นก็เลยรู้ว่านี่ปีแรกก็เลยรู้ว่าเขามาปล้นบุญ เรียกว่าโจรและกฐิน กฐินวิ่งหรือโจรและกฐินมีเฉพาะภาคอีสาน ดังนั้นเขาก็เลย แจ้งให้พวกกรุงเทพแล้วก็พวกคณะหมอทราบมีปีแรกปีสองเหมือนกัน ปีสองนี่แหละก็อยู่ในช่วงนี้แหละช่วงที่ วันนี้แหละไม่วันนี้ก็อาทิตย์ ไอ้ที่ว่าก่อนนู่นสักอาทิตย์หนึ่งสักสัปดาห์หนึ่ง แต่ว่า จุลกฐินนี่เขาก็จะทำกันวันนี้ วันหนึ่งเขาก็ไม่ทำ เพราะถือว่านี่เป็นวันสิ้นสุดแห่งการกฐิน อย่างนี้ว่าโจรปล้นปีนี้ปล้นแปลกนะ โทรหาหมู่ คิดว่าจะปล้นใหญ่เพิ่นว่างั้น เอาไปมาบอกพ่อเอาโจรผีบ้าแล้วไม่ได้ถูกฆ่าทิ้งหมดเลยงั้น ก็เลยเอาถ้ามันได้รวมกันแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ไปดูด่าว่ากล่าวเรามันก็ สิ้นเรื่องกันไปซะก็ให้มันเป็นจุลกฐินซะ ยังไงพ่อก็ไม่ได้รับผ้าอยู่แล้วล่ะพ่อก็จะบังสกุลเอา บุญกุศลของลูกก็ได้พากันเต็มเมตนาก็จบพ่อก็เลยว่างั้น มันก็เลยเป็น <laughs> จุลกฐิน ที่มีลูกศิษย์ลูกหารวมกันแค่นั้นแหละเฉพาะกลุ่มของเรานี่แหละ เราก็เลยอนุญาต ให้ลูกให้หลาน ก็ถือว่าเป็นปีแรก ปีแรก ถ้าหลวงปู่จะรับผ้ากฐิน หลวงปู่จะบอกลูกล่วงหน้า แต่ก็ยังไม่ทราบว่าผ้ากฐินนั้นจะเป็นของมนุษย์หรือเป็นของเทวดาก็ยังไม่ทราบ ถ้าเป็นของเทวดามนุษย์เสียใจด้วย <laughs> จะมาแบบไหนก็ยังไม่ทราบ มีในสมัยพุทธกาล ผ้าบังสุกุล ของพระมหากัสสปะหรืออะไรน่าลืมแล้ว แสวงหาผ้าบังสุกุลมาทำจีวร ทีนี้หายังไงก็ไม่เจอ หายังไงก็ไม่เจอไม่มี ดังนั้น นางเทพธิดาชื่ออะไรแล้วก็ลืมแล้ว ศึกษานานแล้ว แต่ว่าพระมหากัสสปะหรือ ใครนี่แหละลืมแล้วนะถ้าผิดก็ต้องกราบขอขมาด้วยเพราะว่าศึกษานานแล้ว เคยเป็นผัวเป็นเมียกัน อีกเจ้าหนึ่งเป็นพระอีกเจ้าหนึ่งเป็นนางเทพธิดา ก็เลยเอาผ้าทิพย์จากสวรรค์ มาซุกซ่อนไว้ใน กอหญ้า ทำปลายโผล่ออกมาเอาคุกฝุ่น เนี่ยมันก็มีในพระสูตรนะลูกนะ อย่าเชื่อเรื่องตำรา แต่เรานี่ก็ดังที่ลูกเห็นนี่นะเราก็ไม่เหมือนหมู่ ไม่แน่นะ ว่าพ่อรับกฐินครั้งแรกนี่ผ้าจะเป็นของมนุษย์หรือเป็นของใคร <laughs> นี่นะน่าคิดอยู่นะลูกนี่เนี่ย นี่แหละเป็นของใครกันแน่ จะเป็นของมนุษย์หรือว่าเป็นของพวกไหนดูก่อนนะ ให้พิจารณา ให้สมบูรณ์บริบูรณ์ให้พร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวพ่อจะประกาศให้ลูกทราบประกาศทั่วโลกด้วยเป็นครั้งแรก แต่เดี๋ยวนี้คือยังไม่พ่อยังไม่รับ อยากจะเอาธรรมะออกก่อนไม่อยากจะยุ่งทางด้านโลกเขา ทุกวัดก็ต้องการกฐิน อยากได้กฐิน อยากได้เงินอยากได้ทอง อยากเด่นอยากดังว่ากฐินได้ท่านอัตนิลาน จนท่านพระครูอธิการร้องไห้อยากได้กฐิน ความสงสารของชาวพุทธเราก็เลยขวัญขวายกันได้ตั้ง20 ล้านนู่นน่ะ <laughs> ร้องไห้อยากได้กฐิน ถ้าเป็นเรานี่เอาลงไปถวายเลยแล้วเรานี่นะ งี่เง่าไหมพระเรา อันนี้ก็ไม่ค่อยไปก้าวไก่นะพูดให้ฟัง ถ้าพระเราแค่นี้มีสติกำลังปัญญาแค่นี้ก็ถือว่า เป็นโจรปล้นศาสนาละ ไม่สามารถเป็นร่มโพร่มไทรให้ลูกให้หลานได้ เป็นเพียง ผ้าเหลืองห่มไว้แค่นั้นเอง ไม่รู้เรื่องบุญเรื่องบาปไม่รู้เรื่องธรรมเรื่องวินัย ไม่รู้ว่าสิ่งไหนควรไม่ควรทั้งที่มียศถาบรรดาศักดิ์เนี่ย มีหน้าที่ว่าพุทธศาสนาจึงเสื่อมไปเสื่อมไปเสื่อมไป เราก็เลยมาพิจารณาแต่ตอนนี้ก็เลยพิจารณาดูสิ่งที่ลูกได้กระทำ ต่อกันมาที่ได้ปฏิบัติอุปถากหลวงปู่มาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2552 ที่เรามาอยู่ที่นี่ จนไม่สามารถที่จะเข้าป่าได้เหมือนเดิมจึงตัดสินใจออกสงเคราะห์โลก คนรู้จักมากขึ้น เมื่อวานนี้ก็ <coughs> จากอุดร กลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งมาจากไหนเราก็ลืมแล้ว 2-3 ชุดนี่แหละ ได้พิจารณา เรื่องการฟังธรรมในเฟซใน YouTube ก็นับว่าได้ผลมากพอสมควร ผู้ที่ไม่เข้าใจก็เข้าใจ ผู้ที่เข้าใจอยู่แล้วก็เข้าใจยิ่งขึ้นไปอ๋อการฟังธรรมนี่มีอานิสงส์จริง เราก็แสดงผู้แสดงก็แสดงด้วยความบริสุทธิ์ ผู้ฟังก็ตั้งใจฟัง มันก็เข้ากัน ผู้ฟังก็บริสุทธิ์คือบริสุทธิ์ใจ ผู้แสดงก็แสดงด้วยความบริสุทธิ์ ไม่คิดที่จะหวังสิ่งไหนตอบแทนใดๆทั้งสิ้น หวังให้ชาวพุทธเรารู้ เรื่องธรรมะบ้างพอที่จะได้เป็น คติเตือนใจหรือว่า ทำให้จิตใจชุ่มเย็นบ้างสิ่งที่มันเร่าร้อนอยู่ก็จะได้ชุ่มเย็นลงไปชุ่มเย็นลงไปที่เรียกว่าธรรมะเมื่อเข้าสู่ที่ใจแล้วเป็นบุญเป็นกุศลแล้วบุญก็คือความชุ่มเย็น ในความชุ่มเย็นเมื่อเข้าสู่จิตใจแล้วก็จะมีความสุขเนี่ย แต่สำหรับองค์หลวงปู่แล้ว อาจจะพูดถึงว่าเรื่องการปฏิบัติธรรมนี่จะไม่เหมือนหมู่ด้วยประการทั้งปวง อันนี้ทางบ้านหมู่หวายก็มา 4-5 คน เป็นเพื่อนที่รักกันมากแล้วก็เป็นญาติกันด้วย เห็นหนังสือด้วยกันด้วย แล้วก็เห็นขี้พื้นกันด้วย เห็นขี้พื้นกันด้วย สอกินเกี้ยงร่วมกันที่มานี่นะ นี่ก็ไม่คิด ว่าหมู่คณะจะเป็นอย่างนี้ ยังจำคำหมู่คณะไว้ตลอดว่าอย่าบวชนะหมู่เอ้ย ถ้าบวชแล้วเขาจะว่าหมดความคิดหมดปัญญาเด้ ไม่เคยลืม หมดความคิดหรือหมดปัญญาเรารู้แก่ใจ เมื่อเรามาถึงจุดนี้แล้ว จึงรู้ว่า สิ่งที่ผู้มีกิเลสพูดเนี่ย มันจะเสมอกันด้วยผู้มีกิเลส ผู้ที่ข้ามกิเลสหรือฆ่ากิเลสได้แล้วก็เสมอกันด้วยจิตที่บริสุทธิ์นั้น พอรู้จุดนั้นจึงเกิดท้อไงท้อไม่คิดที่จะสอนใคร เพราะตั้งแต่ก่อนเราไม่ใช่คนแบบนี้ไง เพื่อนเราก็มานี่ทั้งเพื่อนหญิงเพื่อนชายด้วย เขาอยู่บ้านบุงหวาย เราอยู่ร่วมกันสนุกสนานด้วยเป็นญาติกันด้วยเป็นเพื่อนกันด้วยไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งกันมีอะไรก็ช่วยกัน ช่วยแบบว่าเพื่อนที่รักกันมากไง ชนิดที่บอกว่าตั้งคณะสอกินเกี้ยงเพราะพวกนี้กินเรียบไง มีเครื่องเสียงไปช่วยงานเขา เราไม่ชอบพูดใช่ไหมล่ะนิสัยเราเนี่ย มีแต่ <coughs> อยู่กับหมู่กับคณะไปอาศัยพี่ คนที่มีอายุมากกว่าหรือจะคบพี่มีอายุมากกว่าเราไม่ค่อยคบคนรุ่นน้องเท่าไหร่ เราจะเป็นอย่างนั้นนิสัยเราก็ชอบอย่างนั้นอย่างนั้นจึงอยู่กันมาเรื่อยๆอยู่กันมาเรื่อยๆธรรมะมันไม่ได้เลือกกาลเวลาที่เป็นอากาลิโกนี่ไม่จำกัดกาลเวลา พิจารณาไตร่ตรองไปเรื่อยทางโลกพิจารณาไตร่ตรองไปเรื่อยทางโลก มีแต่ความทุกข์มันหาความสุขไม่ได้ เมื่อมันไม่มีความสุขเลยจึงตัดสินใจไง พอตัดสินใจ เขาเรียกว่า ทำจิตภาวนาตั้งแต่เป็นฆราวาสนั่น มันหาความสุขไม่ได้ความสุขไม่ได้แบบไหนก็คือมันไม่เป็นไปตามที่เรานึกตึกตองที่เราคิด เราเป็นคนจริงหน่อยเราก็เลยไม่เหมือนหมู่ ถ้าเราคิดไปแล้วนึกตึกตองไปแล้วไม่ได้สมปรารถนามันจะเป็นจะตายนี่ก็เรียกว่าคนจริง เนี่ยสิ่งที่ข้อเสียก็คือตัวเนี้ย เมื่อเป็นคนจริงเนี่ย เวลาที่พลาดพลั้งมานี่ มันจะทำให้ตัวเองนี่เสียคนไปเลยเราคนจริง ไม่เหมือนกับผู้ที่อยู่แบบโกโลโกโสอยู่ไปเรื่อยๆตัวนี้ไม่เป็นไร อะไรไปก็แล้วไปอะไรผ่านไปก็แล้วไป อันนี้ก็เรานี่ไม่เป็นอย่างนั้นใช่ไหมล่ะเพราะพอเราไม่เหมือนหมู่อย่างนี้เมื่อเป็นคนจริงแล้วเมื่อมันพลาดทางโลก มันจริงชนิดที่บอกว่าทุกข์เหมือนกับตกนรก จึงตะเกียกตะกายกันไปหาสิ่งที่มันดับความเร่าหาดับความเร่าร้อนสิ่งที่มันดับร้อนได้สิ่งที่ดับทุกข์ได้ ผลสุดท้ายก็เจอหนทาง ช่วงที่ไปกราบพ่อแม่ครูที่เป็นพระสายป่า และไปกราบหลวงปู่ล่าเขมปโตวัดปู่เจ้าก็ โอ้หลงทั้งที่เคยอุปถากหลวงปู่ชอบในสมัยบรรพชาครั้งแรกลืมไปหมดเลย อ๋อกิเลสมันสัญจรมามันทับถมความบริสุทธิ์ทับถม ความรู้สึกนึกคิดที่ดีที่เป็นบุญเป็นกุศลทิ้งไปหมดเลยทิ้งไปหมดมันทับถม นั่นเหมือนกับเมฆหมอกเมฆหมอกนี่บังแสงอาทิตย์บังแสงจันทร์ มองไม่เห็นแสงอาทิตย์มองไม่เห็นแสงจันทร์อ๋อมันสัญจรมาใหม่ทั้งที่น่าจะสว่างแล้วกลับมืดบอด นั่นก็เลยได้มีสติกำลังปัญญาขึ้นใหม่เริ่ม เดินจงกรมนั่งภาวนาสวดมนต์ไหว้พระใหม่เริ่ม ยิ่งหมุนเข้าไปหมุนเข้าไปเชื้อเดิมที่ดีมีอยู่แล้ว ดวงอาทิตย์ที่มันเคยสว่างดวงจันทร์ที่มันเคยสว่าง เมื่อเมฆหมอกมัน จางไปหรือมัน หายไปมันก็เห็นดวงจันทร์ดวง อาทิตย์ที่สว่างไสวที่นั่นก็เห็นมหาบุญมหากุศลเกิดอยู่ทางโลกไม่ได้จึงตัดสินใจบรรพชาปั๊บทิ้งหมู่ทิ้งพวก ทิ้งญาติโหติกาปั๊บ แต่ก็เหมือนตกนรกทั้งเป็นอีกละ พอสัจจะที่ตั้งมั่นเราเป็นคนจริงก็จริงอย่างนั้น ไม่ได้ล่ำลาหมู่นะ แต่คิดว่าหมู่จะไม่มีเพื่อนอีกแล้วจะไม่มีในความทรงจำ จะไม่มีคนชื่อนี้อีกในบ้านบุงหวาย ถ้าไม่สามารถเป็นพระอรหันต์ได้คือขอตายอย่างเดียวนี่คนจริง และจะไม่กลับไปบ้านบุงหวายอีกตลอดอนันตกาล ปั๊บลงที่ใจปั๊บตัดสินใจออก โอ้ชนิดที่บอกว่า กระเทือนเลื่อนลั่นธาตุนี่กระเทือนไปหมด ไม่รู้ว่าน้ำตาเลื่อนไหลออกทั้งหมดนะยืนมองบ้านครั้งสุดท้ายก่อนที่จะตัดสินใจขึ้นรถผอ.ประหยัดแล้วบึ่งไปที่ หนองตุกหลุกแล้วจากนั้นครูบาอาจารย์ก็มาส่งที่ขอนแก่น จบตั้งแต่ปี 41โน่น ชื่อเสียงเราก็ขอดับไปจากบ้านเราไม่มีคนรู้จักชื่อนี้อีกแล้วนั่น มันก็เลยหนีจากบ้านมาดิมันก็เลยมาสลบดิใช่ไหมล่ะมันทุกข์มากนี่ สลบสลายพอฟื้นขึ้นมา เนี่ยพวกกายทิพย์ได้ยินเสียงเขาพูดจารย์น้อยจารย์น้อย ฟัง ครั้งสองก็อีกครั้งสามก็อีก จารย์น้อยอาจารย์น้อย ฟัง นึกตึกตองดูก็ชื่อเรานี้คิดว่าจะไม่มีชื่อเดิมอีกแล้ว และเราก็จะตายตามป่าตามเขาเป็นบั้นปลายสุดท้ายไม่มีคนรู้จักชื่อเดิมอีกแล้ว อ๋อชื่อนี้เอง คงเป็นมหามงคลจึงหยิบชื่อนี้ปั๊บแล้วก็ใช้ชื่อนี้ตั้งแต่โน่นจนถึงปัจจุบัน ไม่มีชื่อเดิมที่หมู่คณะเคยเรียกเคยขานเล่นหัวกันอีก นี่เป็นความคิด ที่ไม่เหมือนหมู่ ความคิดที่เด็ดเดี่ยวอาถรรพ์ตัวนั้น จึงตัดสินปัญหาทุกสิ่งอย่าง และความเด็ดเดี่ยวอาถรรพ์ตัวนั้นความจากความจริงตัวนั้น จึงทำให้ ถึงจุด หมายปลายทางที่ได้ตั้ง ปณิธานตั้งใจไว้ เพราะไม่คิดที่จะกลับบ้าน ทราบข่าวไปหลังว่าพ่อแม่เสียจบ พ่อแม่เสียแล้วก็คือจบ ขอให้พ่อแม่เข้าสู่สุคติภูมิเถิดนะ บุญบวชที่ลูกมีบุญบวชที่ลูกได้บวชแล้วบรรพชาแล้วตามธรรมตามวินัยใจที่บริสุทธิ์แล้วพ่อแม่อยู่ที่ไหน พึงรับมหาบุญมหากุศลของลูก เมื่อตกทุกข์ได้ยากตกระกำลำบากก็ให้ขึ้นสู่คติที่ดี ตั้งแต่โน่นตั้งแต่ทราบ เพราะมีสิ่งหนึ่งไปบอก เทวดาไปบอกว่าพ่อกับแม่เสียแล้วแต่ก็ยังไม่แน่ใจ แต่มันอยู่ที่นี่จึงให้ไปสืบจึงทราบอ๋อเป็นความจริง อยู่ป่าเนี่ย จะมีความสุขกว่าอยู่อย่างนี้ พร้อมหมด ป่าใหญ่ จะเต็มไปด้วยพวกกายทิพย์พวกจิตวิญญาณพวกพญานาค และพวกเรียกว่าภพภูมิที่ลี้ลับลึกลับซับซ้อน มันก็เลยมีความสุขอยู่กับเขาไง ทางบ้าน ตัดขาด ทราบอย่างเดียวก็คือพ่อ แม่ได้เสียแล้ว ทราบแค่นั้นเขามาบอกให้ทราบว่าขณะนี้เดี๋ยวนี้พ่อแม่ได้เสียแล้ว เสียไปตั้งแต่ปีนั้นปีนั้นบอกจบเสร็จเราก็รับทราบรับฟัง แต่เพราะว่าอยู่ในภาคเหนือ ไม่คิดที่จะกลับออกมาอีกพ่อแม่ก็ขอให้เข้าสู่สุคติภูมิเถิด ลูกก็จะอยู่อย่างนี้จนถึงวันที่ธาตุขันธ์หรือร่างกายแตกสลายจนวันสิ้นลมไม่มีชื่อนี้อีกแล้ว ในวงการของพระ หรือว่าในบ้านบุ่งหวายหรือคนที่รู้จัก เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นวงศาคณาญาติอีกแล้วปั๊บก็ตั้งแต่นู่น เงียบสงัดไม่มี โดยวิบากกรรมนี้นะ ที่เราสั่งสมอบรมบารมีมาตั้งแต่ในอดีตมันจึงส่งผลไง พวกเทวดาก็ไม่ยอมที่ จึงเข้าอาราธนานิมนต์ปี 48หลวงปู่นี้ถ้าได้ด่านี่ไม่ได้เลือกว่าเทวดาตนไหนนะ ฟังทำไม่รู้เรื่อง เราก็บอกแล้วประกาศแล้วประกาศละขันแล้วเทวดาก็น่าจะเข้าใจ แรมหนึ่งค่ำปีพ.ศ. 2548พอเราจะเสียอยู่ปี 49ก็น่าจะเข้าใจกันบ้าง เตรียมเผาดีกว่า ไม่เตรียมเผาก็เตรียมฝังซะมันสิ้นเรื่อง อย่ามายุ่งทางโลกวุ่นมันวุ่นวายยุ่งเหยิง พระก็มีแต่โกโลโกโสส่วนมากพ่อแม่ครูผู้เลิศผู้ประเสริฐยกไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม อย่างนั้นพอออกสงเคราะห์โลกหลวงปู่จึงเข้าใจเรื่องนี้ไง จึงกล้าพูดเต็มเม็ดเต็มหน่วยว่าส่วนมากเนี่ยจะมีแต่พระเหลืองห่มหมา พระเทสมณเทเทพไม่เจอ ที่ไหนก็พอๆกันที่ไหนก็พอๆกันยิ่งยศถาบรรดาศักดิ์ สวมหัวมีโขนสวมหัวหัวหมูหัวหมาสวมยิ่งกันไปใหญ่ หลวงปู่ก็เลยตั้งสัตว์บั้นปลายสุดท้าย ก่อนที่เราจะสิ้นลม ธรรมะที่เผ็ดร้อนจะต้องออกไปเรื่อยๆอยากจะให้ผู้ที่มีบุญที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาพระด้วยเข้าใจธรรมะยกเว้นพวกพระเหลืองห่มหมา พ่อแม่ครูผู้เลิศผู้ประเสริฐก็เข้าสู่มหาปรินิพพาน นั่นผู้ที่ยังอยู่ก็แก่ชราภาพองค์ท่านก็ไปไหนแทบลำบาก หลวงปู่คำบอหลวงปู่บุญมาผู้แก่ชราภาพถึง90 ปี เกิด ความมุมานะบากบั่นที่จะโสสุดในบั้นปลายสุดท้าย ถ้าธรรมะไม่แรง ไม่สามารถที่จะสะกิดใจของ ชาวพุทธเราได้ จึงตัดสินใจ ธรรมะออกอย่างเผ็ดร้อนระยะหลัง จะไม่เผ็ดร้อนได้ยังไง พระมหาเราส่วนมากก็มีแต่เมา มีเมียด้วย มีลูกด้วย ไปไหนก็ขับรถเอง โทรศัพท์ก็แนบหูไม่วาง แต่เป็นที่ยกย่องสรรเสริญในหมู่ในคณะ หลวงปู่ตัดสินปัญหา ไม่สามารถที่จะมีผู้ที่มีธรรมเสมอกับเรา เราก็จะอยู่รูปเดียว เอาธรรมะเป็นใหญ่ ไม่ได้สนใจใยดีกับใครใดๆทั้งสิ้น เพราะนี่ตัวนี้เป็นของจริงที่เรารู้เราเห็นมา งั้นวันนี้ถือว่าเป็นวันสิ้นสุดการกฐิน ทุกปีเนี่ย จะมีพวกโจรมาปล้นตลอด 3-4 ปีให้หลัง ปล้นมาตลอดปล้นมาตลอดแต่ปีนี้ ผิดพลาดทางเทคนิค หลวงปู่ก็เลยอนุญาตก็ได้ความเมตตาเพราะมีการเจตนาของลูกของหลานแล้ว งั้นปีนี้จึงเป็นปีแรกที่รวมกลุ่มของชมรมจิตอาสาศิษย์วัดป่าห้วยรินที่ทำจุลกฐิน ศึกษาดูก็ไม่มีใน พระวินัยปิฎก หรือยังไงเรายังไม่ได้เปิดพระไตรปิฎกดู คือศึกษาดูเรื่องกฐินว่าไม่มีในพระวินัยปิฎกที่เป็นจุลกฐินกฐินตกกฐินค้างกฐินวิ่งหรือกฐินโจร เป็นเริ่มในสมัยของ สุโขทัยนี่เอง ได้ยินได้ฟังว่าอย่างนั้นอย่าเชื่อได้อ้างตำรา แล้วก็ดูไปฟังไปศึกษาความรู้ไปบุญเกิดขึ้นที่ใจตรงนั้นใช่ ถ้าบุญ <coughs> มันเกิดขึ้นได้แล้วที่ใจมันก็เป็นบุญเป็นกุศล บางคนก็บอกว่าจุลกฐินได้บุญมากกว่ามหากฐิน บางคนก็บอกว่าจุลกฐินได้บุญมากกว่าจุลกฐินและมหากฐิน หลวงปู่สรุปความ ถ้าพูดถึงว่าใจ มันเป็นมหาบุญมหากุศล เกิดบุญเกิดกุศลขึ้นแล้ว แล้วเป็นผู้ที่ไม่คิดที่จะทำปาณาติบาต ไม่กินของมึนเมาไม่ดื่มสุรา ไม่ทำให้ใครมาเคยเดือดร้อนด้วยการสร้างบุญสร้างกุศล จะเป็นมหากฐินจุลกฐินกฐินตกกฐินค้างกฐินวิ่งหรือกฐินโจรก็ตามก็หากเป็นบุญเป็นกุศลเสมอกัน ถ้ากฐินโจรมีการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตก็ถือว่า ได้บุญไม่มาก จุลกฐินก็เช่นเดียวกันแต่มีการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตก็ถือว่าไม่มีผลานิสงส์ ยิ่งมหากฐิน รวมกลุ่ม กันเยอะมีการฆ่าวัวฆ่าควายฆ่าหมูฆ่าเป็ดฆ่าห่านยิ่งเป็นกฐินเน่ากฐินเหม็นบุญเน่าบุญเหม็น อย่างนั้นถ้าบุญที่จะบริสุทธิ์ได้ก็ต้องพร้อมด้วยกายด้วยวาจาและด้วยใจ มหากุศลจึงจะพร้อมหมดด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจของลูกของหลานไม่ใช่ว่าเอาอาการของบุญคือชื่อเสียงของบุญเป็นใหญ่ไง แต่ถ้าเอาชื่อบุญมหากฐินบุญใหญ่ตัวนี้จะได้บุญมากได้พระลานิสงส์มากเราก็ไม่ได้ฟังต่อพระพักตร์พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเสด็จเข้าสู่มหาปรินิพพาน 2,500 กว่าปี หมดแล้วซึ่งจากพระโอษฐ์แก้ว อย่าถกเถียงกันเลย ว่าได้ฟังต่อพระพักตร์หรือนี่คือจากพระโอษฐ์แก้ว เดี๋ยวจะเกิดสัญญาวิปลาสเดี๋ยวจะเกิดจิตวิปลาสเป็นบ้าเป็นบอไป ต่อพระพักตร์ ผู้นั้นต้องบรรลุมรรคผลพระนิพพานหมด ก็เหมือนสังฆังสรณังคัจฉามิที่เป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทานั้นต่อพระพักตร์ จบแล้วเมื่อพระพุทธเจ้าเข้าสู่มหาปรินิพพาน เป็นคำบอกคำเล่า จากปากของสงฆ์สาวกต่อมาเรื่อยๆไม่มีการจดจารึก แล้วต่อมาจนถึงมีการจดจารึก และใครจะบอกว่าพุทธวจนะ จากพระโอษฐ์แก้วเป็นของแท้ หมอนั้นเพี้ยน เป็นไปไม่ได้ เพราะพวกเราเพิ่งเกิด เรื่องเกิดแล้ว 2,500 กว่าปี เราลองศึกษาหาความรู้ดูและปฏิบัติดูกิเลสละได้ไหม ความโลภความโกรธความหลงทิฏฐิมานะละได้ไหมเธอทะยานอยากไหม อยากใหญ่ไหมอยากเด่นอยากดังไหม อยากให้คนมากราบมาไหว้ให้คนเทิดทูบูชาไหม ถ้ามีตัวนี้ก็แสดงว่าไม่ใช่ ถ้าสามารถละกลุ่มนี้ได้ละโลภโกรธหลงทิฏฐิมานะความทะเยอทะยานอยากได้ทั้งหมดตัวนี้คือใช่ จากตำราหรือจาก พ่อแม่ครูที่เล่าต่อกันมาตัวนี้เป็นพระสัทธรรมเป็นความจริง แต่ถ้าศึกษาแล้วยิ่งส่งเสริมกองกิเลสตัวนั้นเป็นธรรมะปลอม ปลอมและแท้มันก็คู่กันมาตั้งแต่สมัยไหนตั้งแต่ยุคใดสมัยไหนมาจนถึงปัจจุบัน 2,500 กว่าปีฟังให้มีสติกำลังปัญญาอย่าฟังแล้วแหวเข้ามา เป็นศิษย์พระเทวทัตหรือพวกพระเป็นพระเหลืองห่มหมา นี่ขอให้เข้าใจด้วย ถ้าต้องการเป็นพระเหลืองห่มโสดาสกิทาคาอนาคาและอรหันต์ต้องดูที่ใจของตัวเองละได้ไหมละโลภโกรธหลงทิฏฐิมานะความทะเยอทะยานอยากได้ไหมอ่อนน้อมถ่อมตนไหมจิตใจ ตั้งมั่นฝังลึกในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ไหม ไม่คลอนแคลนงอนแง่นนั่นคือของแท้คือของจริงหากแม้นเป็นคำเล่าสืบขานต่อกันมา 2,500 กว่าปีปฏิบัติแล้วเห็นผลเชกเช่นนี้นั่นคือของจริง เป็นพระสัทธรรมแท้ นี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจแล้วนำไปปฏิบัติขัดเกลาใจที่มันมืดบอดให้มันสว่างไสวก็จะฉลาดเองอ้าวขอโมทนาสาธุ เรื่อง <coughs> จุลกฐินอย่างนั้นก็ เราก็ขึ้นมาใหม่นะ ลงไปรับประทานอาหารกัน แล้วก็เตรียมพร้อมขึ้นมา เพราะกว่าที่เราจะ <coughs> ทำกฐินนี้เสร็จก็ไม่ใช่ธรรมดาคือว่าปีนี้เป็นปีแรกหลวงปู่ก็ให้โอกาสเต็มที่ แต่หลวงปู่ก็ไม่ได้รับพระกฐินนะไม่ได้การกฐินนะ หลวงปู่ก็จะพาลูก ศิษย์ลูกหาจึงเป็นพระบังสกุลเรา แต่พระลานิสงส์ของลูกที่ได้มันก็เต็มเม็ดเต็มหน่วย ในสมัย หนึ่ง หลวงปู่มั่นพุทธิตโตเนี่ย มีกลุ่มของทางด้าน ในสกลนครมาทำบุญพวกเก๊กพวกอะไรก็คนเนี้ย พวกกล้วยพวกอะไรมาหมดเนี่ย มาทำบุญกฐิน มาทำบุญกฐินเจ๊กชื่ออะไรเราลืมแล้วใน ครูบาอาจารย์ที่บันทึกไว้ ลืมแล้ว พวกพระทั้งหลายก็ ตั้งใจที่สวด ยัดกฐินที่โอ้ท่องบนสาธยายห้ามผิดนะถ้าผิดเนี่ยหลวงปู่มั่นนี่เตะแน่ละ สาดกันมากกลัวหลวงปู่มั่นมากแล้ว เหมือนกับ พวกกันหมากลัวเสือนั่นแหละ ลักษณะทำนองนั่นแหละเยี่ยวราดหมดนะ นั่นมาแล้วมาวางงี้ละเต็มศาลา หนองผือนาใน พระก็นั่งเตรียมพร้อม จะมาทำอะไรหลวงปู่มั่นถาม ตอนแรกก็ตั้งใจนะ ตั้งใจก็เพราะว่ามาทำบุญกฐินกันก็เพราะในงานกฐินใช่ไหมล่ะ พอหลวงปู่มั่นถามว่า เจ๊กมาทำอะไร จะขี้เยี่ยวราดแล้ว ตัวสั่นงานงกแล้ว ก็แล้วแต่หลวงปู่เขารับ อย่างนั้นก็ไปเอา พิจารณาใบไม้มาว่าก็ เจ๊กก็เลยไปเอาต้นไม้มาปั๊บตัดมาต้นหนึ่งวางพาดปุ๊บหลวงปู่มั่นก็เดินลงไปปุ๊บ อิมังบังสกุราจีวรังสมิกังไม่หังปาปูนาติกฐินห้างเข้าใจไหมนั่นแหละพระป่ามันเป็นอย่างนั้นแต่พระลานิสงส์ของลูกได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเพราะเจตนามาแล้วจะเอ่ยคำ ถวายหรือไม่ถวายมันก็อยู่ในการนี้แล้วจึงสมบูรณ์บริบูรณ์ของลูกเข้าใจเนาะเอารับพรลูกรับพรรับพรรับพรถือว่าวันนี้เป็นวันพระรับพรลูกรับพร